99อะครับมา โดดครับ โอ้ 1,400 เว้ยเกือบ 1,500 มาครับผม ดันดันดัน ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นครับ จะทำอะไร แน่ ลอยครับลอย โอ้กินแล้วเว้ยกินครับ แน่ แย่ไป แทงครับผม มากระเด็นมากระเด็น เอา อะไรกันล่ะเนี่ยออกตั้งแต่เนิ่นๆเลยเหรอเนี่ย ดูก่อนออกหรือหลุดวะเนี่ย โอเคน่าจะหลุด เพราะว่ามันเพิ่งต้นเกมจะออกทำไมใช่ไหม มาผิวนี่แหนะ คิ้วต้องหม่ำครับ กินนะผม ไปครับ ล้วง โคนไปเร็ว มาครับเม็ด แน่ ล้วง ล้วงเยอะๆล้วงเข้าไป แน่ จ่อโคนไว้จ่อโคนไว้ ลอยทิ่มมาครับ โอเค ดันขึ้นไปเลยไหม ไม่ครับใช้ไม่ถึงครับหนีครับ แน่ซ้อนเหมือนกัน แน่ซ้อนเหมือนกัน ซ้อนตัวนู้น <laughs> น่าโอ้โหเอาม้ามาสังเวย สุดยอดกินนี่ครับรออะไรล่ะ ม้ามาสังเวยอย่างงี้ฉันก็ต้องกินอ่ะ แย่แล้วแย่แล้วพวกแม่งเยอะ หนีก่อนเลยครับหนีก่อนเลยครับเปิดมาฟันแม่งก่อนเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ เอาล่ะมาได้เวลาตบโคนครับผม <laughs> ลืมยังไงว่าแล้วรอจังหวะอยู่พอดี ห่วงวิตอนนั้นสินะ <laughs> เสร็จเลย มาครับเบี้ยริม มาอุปกรณ์ แทงเข้าไปเลยครับผม โอ้โหไม่กินโอ้โหแทงให้กินแทงให้กินฟรีก็ไม่กินด้วยเขาคงคิดว่าน่าจะเป็นกับดักนะครับ ห่ออุปการนะอุปการตัวเดียวพอครับ เอาไงเพ่ แน่เม็ดมา ไม่ขึ้นไปครับ แย่ครับแย่ แย่เข้าไปครับ V shape นะท่านผู้ชมสวยงาม V shape อ่ะมาขึ้นครับ ปรับนิดนึงนะครับปรับนิดนึง เฮ้ยคุณทำไรอ่ะ คุณทำไมไปหนีตรงนั้นล่ะ เฮ้ย วัดใจนี่ว่าเดี๋ยวเอาคุณลบก่อนนะท่านผู้ชมแม่งตุมตามขึ้นมาแล้วเดี๋ยวซวยนะครับ มาขึ้นไปพิวครับ เร็ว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 ที่เบียร์ลงมาเซ่ นั่นแน่ทีมจริงด้วยเว้ย กินดีครับรอเลยล่ะ เอาโคนกินว่ะ แบบนะผมขอลองแบบชึกชือชึกชือหน่อย จังหวะวัดใจ เขากินม้าเรากินลุกนะครับ <laughs> เรียบร้อยที่ผมเดินอย่างนี้เพราะว่าต้องการให้ เขามีเบี้ยเป็นโล่กำบังเราอะไอเบี้ยหน้าม้าน่ะ ทำอะไรล่ะจ๊ะจิ้มแล้ว ต้องถอยแล้วจ้ะ ลงมาพี่หม่ำนะเว้ยบอกเลย <laughs> ต้องถอย ต้องเจ้าต้องถอยแล้วโคนอ่ะ เอ้าดีเลย เฮ้ยโคนแม่งสู้มือนี่หว่า สู้มือเว้ย อย่าเพิ่งทำไมอย่าเพิ่ง สู้มือเหรอฮะสู้มือเหรอ เดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวค่อยกินใจเย็น โธ่มาดันตัวนี้ กินนะผม ดูซิว่าเขาจะเอาโคกินเป็นอามาวัดใจมาวัดใจกันเลยมา วัดใจกันเลยโอ้โหดูแม่งกินมาดิกินมาเด มาวัดใจกันมา วัดใจมาวัดใจกัน วัดใจกันเปล่ากินแม่งให้หมดเลย แบบนั้นท่านผู้ชม กินได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเชื่อมก่อนเดี๋ยวแม่งหาย แน่แน่มีซ้อนด้วยเว้ย ซ้อนเหมือนกัน แน่ทำอะไรวะ เอาโคลงมา ดันเพื่อเอาโคลงมาเว้ย กินแม่งซะดีไหม ขยับนิดนึงครับขยับนิดนึงเขายังทำอะไรไม่ได้หรอก เขาติดบงติดเบี้ย อยากจะดันเว้ย อ้อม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  เราจะได้เอาม้าไปใช้ได้นะครับ แง่ทำอะไรเหรอ เฮ้ย เจ้าจะเปิดแล้วก็ต่องั้นเหรอ ทีม กิน ทำอะไรวะ กินมาก แป๊บนะท่านผู้ชม เจ้ายังกินไม่ได้หรอก เฮ้ย ขุนมาว่ะ แทงครับ เอาไงลงมาเปล่าลงมาหนึ่งตาเปล่าตามสูตรเลยตามที่คิดเป๊ะเลย ลงมาหนึ่งตาจริงๆด้วย อ่ะมาครับผม เต็มกินลุกนั่นเอง กินลุกเข้าไป เฮ้ย เอาว่ะ อย่างนี้ก็ต้องลุกแม่งเรื่อยๆครับ ลุกเข้าไปอีก หนีไปไหนครับ เจ้าน่าจะโดนแล้วแหละ <laughs> กินชึบโอ้โหเราอยากจะลุกกินเรือ ไม่ทันว่ะ ถ้ากินปุ๊บเนี่ยเขาน่าจะฟันม้าเราเลยนะครับ ไม่ทันว่ะท่านผู้ชม กินชึบน่าจะฟันม้าเราเสียโคน อ่ะลุกเข้าไป กินครับ อ่ะหนึ่งตาแล้วกัน กินครับ ไปครับเตรียมกินครับเต็มกินเบี้ย โอ้ต่อเว้ยเฮ้ย ลูกหนึ่งทีครับ นะลงมาคู่ก่อน กินเบียร์ ทันไหมวะ อ่ะลูกหนึ่งทีครับ นะมาครับผม นี่ครับ เตรียมกินเบียร์ ทำอะไรวะกินดิครับรออะไรล่ะ กินเข้าไป แน่แน่หงายดิครับรอเลยล่ะ มาครับมาครับเร็ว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  ทำอะไรไม่ชอบจะทำอะไรไม่ชอบ ทำอะไรไม่ทราบ หงายเข้าไปครับหงายเข้าไป ป้องกันครับไม่ให้เม็ดเข้ามาเลื้อยแถวนี้ มาครับผม ทำอะไรวะให้เรากินเหรอ โอ้ใจดีเนี่ยเรา เราใจดีจังเลย กินดีครับแทงแม่งก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกิน คงมากินอ่ะ อันหนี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 